ว่าทุกคนมีความสามารถ บรรยากาศดีๆน่าจะมีการต่อยอด โดยที่ อย่าเล่นการเมืองกันมากสิ ที่เป็นอินฟูทั้งหลายหรือพรรคพวกเพื่อนฝูงชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายจะช่วยมาทำบุญบริจาคเป็นกองทุนก็ไม่ว่ากันนะครับ อย่างนี้นะ ชีวิต ง่ายๆเขาตื่นมาเขาซักผ้าแต่เช้าก็ตากตาม ราวทางเดินอย่างเงี้ย มีเครื่องซักก็ตากตามราวทางเดิน คนที่ซักนี่ก็ใส่แพมเพิร์สมาตากกันเลยแต่เช้า วันนี้ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่มา แดดจะไม่ค่อยมีอากาศอุณหภูมิอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ยาวไปไหม คือคลิปสั้นๆ มันก็ ไม่ได้บรรยากาศไม่ได้ สาระอะไร คือเขาอยาก present ให้ดูว่าเออเป็นอย่างนี้นะฮะ ในโลกนี้ยังมีอย่างนี้อยู่ ซึ่งไม่ค่อยมี นักข่าวหรืออะไรมา ทำข่าวทำอะไรให้ดูว่าเออชีวิตคนเหล่านี้ อยู่ที่นี่ก็เจ็ดสิบชีวิต เขาก็เพียงแค่รอวันตายแค่นั้นเองหรือประโยชน์จากเขาพวกคุณจะต่อยอดกับเขาไม่ได้เลยหางานให้เขาทำไม่ได้เลยเหรอ รายได้ไม่มีเลยเหรอ คนเหล่านี้เจ็ดสิบชีวิตที่รอวันตายอย่างเดียวเหรอ แล้วในอีกหลายๆที่ซึ่ง อย่างว่านะเขา ไม่มีใครเปิดเผยเป็นความลับที่แบบไม่อยากให้ใครเห็นนะมั้งสิ่งที่ไม่ดีของสังคมไทยที่ยัง ซ่อนอยู่ แต่นี่ถือว่าดีนะครับ แต่เบื้องลึกจริงๆแล้ว เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนต้องมี แต่ก็ยังงงคนเหล่านี้ไม่ใช่ว่าวัดจะยอมดูแลนะครับ วัดวาอารามอย่างนี้ที่ท่านไปกราบไหว้บูชาไม่รับคนเหล่านี้ไว้ ให้พักอาศัยในวัดนะครับ ไม่ให้กินข้าวไม่ให้อยู่วัด ว่าทำประโยชน์กับวัดได้นิดหน่อย อย่างว่านะครับ สังคมไทยยังมีการเหลื่อมล้ำกันอีกอยู่ เยอะ โอเคครับผม จากการได้ดอกเฟื่องฟ้าที่สวย ใช่ไหม ใช่นะ เฟื่องฟ้าบ่าเออใช่ใช่ใช่ ถ้าจะไม่ผิด ดินปนทรายครับที่นี่ปลูกอะไร อันนี้ก็ฤดูใบไม้ร่วงครับฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาวใบไม้มันร่วง โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้สังคมดูบ้างครับผมสวัสดีครับ